ชินจัง Avatarworld ตอน งานวันคริสต์มาสที่โรงเรียนอนุบาลฟุตบะ โอ้เรานักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะพรุ่งนี้เนี่ยก็จะถึงวันคริสต์มาสแล้วนะจ๊ะให้นักเรียนแต่งตัวอะไรตามใจชอบได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวทุกคนแล้วก็อย่าลืมเอาของขวัญมาด้วยเลยนะพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีงานกิจกรรมสนุกๆให้นักเรียนด้วยนะจ๊ะ ดีใจจังเลยย่าเดเด้อยากเริ่มกิจกรรมอ่ะฉันก็อยากเริ่มกิจกรรมเหมือนกันนะเดเด้จ้ะ โบคิดว่านะโบเลยต้องเอาของขวัญมาแน่นอนเลยอ่ะ ดีใจจังเลยเราจะได้ของขวัญด้วยเหรอเนี่ยว้าสุดยอดวู้ฮู้ อ๋อเด็กๆจ้าอย่าเพิ่งดีใจเกินไปนะตอนนี้เรามาเลิกเรียนแล้วนะจ้าเด็กเด็กจ๋าได้เวลาเตรียมตัวกลับบ้านนะจ๊ะไปอาบน้ำเข้าแต่พรุ่งนี้ก็จะได้ตื่นแต่เช้ามาทำกิจกรรมสุดแสนจะอลังการเลยนะจ๊ะถ้าพร้อมแล้วใช่ไหมกลับบ้านเลยนะจ๊ะเด็กๆแล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้นะ โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณครู เออีเอเอ อ๋อ ลุงซานต้าให้ของขวัญผมยังครับโอ้ซานต้าคลอสเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเย็นๆแปลกๆโอ้เช้าแล้วเฮ้ยดีจังเลยอยากจะได้ไปวันคริสต์มาสแล้วสักทีครูบอกว่าให้ใส่ชุดอะไรก็ได้นะเดี๋ยวฉัน นะเดี๋ยวเก็บที่นอนก่อนดีกว่าเดี๋ยวมาเปิดตู้แม่ดูซิดูสิโอ้โห โอ้ย โอ้มิสาเอ๋เก็บอะไรไม่เป็นที่ไม่เป็นทางเลยนะเนี่ยโอ้ดูดิเสื้อผ้ากระจายกระจายเลยโอ้นี่เสื้อไหนเนี่ยโอ้ใส่หมวกก่อนชึบชึบชึบ เอาเสื้อไหนนี่นะเนี่ยเสื้อนั้นก็น่ารักเสื้อนี้ก็น่ารักเฮ้ยแม่เนี่ยนะเก็บของไม่เป็นที่ไม่เป็นทางอันใส่เสื้อนี้แล้วกันโอ้ชุดแตงโม ชุดแตงโมบอกดีนะเนี่ยเดี๋ยวเก็บเสื้อก่อนเดี๋ยวเอาเสื้อนี้ไปจัดก่อนอะจืบอะจืบ เฮ้ยแม่เราเนี่ยนะไม่เก็บของก็ดีๆแบบนี้เลยนะเนี่ยเราต้องมาเก็บของให้อยู่เรื่อยเลยโอเคใส่ชุดอะไรดีนะฉันว่าวันนี้เนี่ยใส่ชุดเท่ๆหน่อยดีกว่านะ เอาเสื้อไหนดีนะเสื้อไหนน่ารักหมดเลย เอาไหนดีนะชึบชึบชึบดิค้นให้หมดตู้เลย เอาไหนดีนะเอาไหนดีนะโอ้ เฮ้ยนี่ไงชุดที่ฉันชอบใส่นี่เลยใส่ไปเลยบอกเหม่งฟูฟู โอเคฉันว่านะอันนี้เนี่ยแหละเหมาะสุดแล้วชุดดีกางเกงที่ฉันชอบใส่เลยช่วยโอเคเสร็จแล้วอ๋อเก็บชุดเก็บชุดอะชึบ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 โอ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเต็มอะชึบเสื้อแตงโมเอาตรงนี้โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ้ยแม่เนี่ยได้เก็บของไม่เป็นที่ไม่เป็นทางเลยโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โห มาหาอะไรกินดีกว่าว้าวโอ้ช็อกโกแลตชอบเลยชึบกินโอ้ยามเช้าแบบนี้กินแบบนี้แล้วกันแล้วก็น้ำสรูดโอเคเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปโรงเรียนกันดีกว่าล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 า ว้าวทำไมโรงเรียนสวยขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรีบไปดีกว่านะลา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 นี่เลยอะจุ๊บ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 โอ้สวยโอ้ดูดิอะชึบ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 เฮ้ยตรงนี้มีถ่ายรูปด้วยเหรอเนี่ยอะจูจูโอ้โหได้ภาพสวยอีกแล้วเดี๋ยวเก็บไว้เป็นที่ระลึกดีกว่าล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 าเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้อะไรเนี่ยโอ้ ว้าวโอ้โยทุกคนฉันมาแล้วเฮ้ยนานะมาด้วยเหรอเนี่ยอ้าว โอ้หวัดดีชินจังมากินของกินแล้วข้าวมีของกินเยอะแยะมากมายเลยอ่ะครูจัดเตรียมมาให้พวกเราเต็มเลยนะจ๊ะโอ้ดีจังอ่ะโอ้ทุกคนมาแต่เช้าเลยนะเนี่ยโอ้ชิโนสุเกะฉันเจออะไรด้วยดิโอ้ดูเหมือนว่าจะมีตุ๊กตาหิมะ snowman ด้วยนะเนี่ยเออสุดยอดเลยนะเนี่ยแต่ว่านะที่ฉันมานานนะเพราะว่าแม่เนี่ยนะเก็บของไม่เป็นที่ไม่เป็นทางเลยนะเนี่ยโอ้ของโลกมากเลยอ่ะโอ้แหมชิโนสุเกะแม่คงจะลืมแล้วมาเดี๋ยวเรามานั่งรออาจารย์กันดีกว่านะโอ้จะว่าไปปีเฟรนฟรายด้วยอย่าโอ้วับยุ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 บ เฮ้ยแล้วจะว่าไปนะชิโนสุเกะมันไม่ได้มีแค่นี้นะมันมีของขวัญเต็มด้วยอ่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะว้ายอุ้ยฉันชอบฉันชอบอุ้ยฉันอยากได้ของขวัญนะนี่ ทุกคนน่ะเนเน่อยากได้ของขวัญจังเลยนะไม่รู้จะได้อะไรอยากเนเน่อยากได้อะเนเน่ไม่เคยได้ของขวัญเลยอ่ะโอ้ยฉันก็ไม่ได้เหมือนกันเรามาดูซิว่าใครจะได้บ้างอ่ะสวัสดีจ้าทุกท่านนักเรียนทั้งหลายจ้าแหมวันนี้เป็นเด็กดีกันเลยนะเนี่ยโอ้โห ฮะ อุ้ยจะว่าไปนะคุณครูมากันเต็มเลยนะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เจอครูตั้งนานนะว้าวสุดยอดโอ้ว่าไงหัวหน้าแก๊ง เฮ้ยอย่าเรียกครูว่าหัวหน้าแก๊งนี่ไม่งั้นครูจะโดนตำรวจจับอีกนะ เดี๋ยวนั่งรอดีกว่าเอาล่ะเด็กๆจ้าคือว่านะวันนี้คุณครูจะมาจับฉลากนะจ้าแล้วให้ของขวัญกับแก่นักเรียนนะโอ้โหสุดยอดโอ้ดีใจอะอยากได้ของขวัญโอ้โห เอาล่ะครูจะเริ่มจับแล้วนะไหนคนแรกดูสิ เอาของขวัญไปไหนดีนะเอาไปนี้ก็แล้วกัน โอเคเดี๋ยวก่อนดูสิ คนที่ได้ชื่อนะโอ้เห็นชื่อแล้วนักเรียนจ้าได้แล้วจ้า คนที่ได้จ้านั่นก็คือ ชินจังนะจ๊ะ โอ้ดีจังเลยมาถึงคนแรกก็ได้ฉันเลยเหรอเนี่ยโอ้ thank you คุณครูเอามานี่เลยนะไหนขอดูหน่อยสิชึบ ว้าวดูเหมือนว่าจะได้แก้วน้ำด้วยนะเนี่ยฉันอาจจะได้โซยบะหมี่อุ่นๆแล้วดิแล้วก็มีอะไรอย่างเฮ้ยเป็นเสื้อกันหนาวด้วยอ่ะว้าวสุดยอด thank you ครูโยชินางะกันผมเอาเป็นของผมแล้วกันนะโอ้โหดีใจ เอาได้นะจ๊ะเด็กๆทุกคนเงียบก่อนนะเดี๋ยวคุณจะอ่านรายชื่อต่อไปแล้วนะคนที่ได้นะจ๊ะก็คือคาซาม่าคุงจ้า โอ้ ดีใจโอ้ ต่อไปก็เป็นฉันเลยเหรอเนี่ยขอบคุณนะคะคุณครูเดี๋ยวผมขอเปิดแล้วนะว้าวได้เสื้อหลายแบบแล้วนะเนี่ยโอ้โหคุณครูครับผมขอบคุณคุณครูมากเลยนะครับรักคุณครูที่สุดเลยเย้ดีใจ ไม่เป็นไรนะจ๊ะคาซาบ้าคุงอาเหลือกล่องสุดท้ายแล้วอาจจะได้อะไรดีนะเอ๊ะเน่อยากได้บ้างนะเน่ไม่ได้เคยเลยไม่เคยได้ของขวัญน่ะโอ้ฉันก็เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเราจะไม่เคยได้เหมือนกันนะตั้งแต่เด็กๆมาถึงโตเลยอ่ะ เอาล่ะ ก็จะนะเดี๋ยวคนที่ได้ต่อไปนะจ๊ะเป็นชื่อคนนี้เลยก็คือน้องนานาจ้า ดีใจจังเลยย่าวู้ฮู้สุดยอดเลยของขวัญแล้วขอบคุณนะครับอันนี้เป็นอะไรนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าชึบวิว้าวดีจังเลยของกินเพียบเลยอย่างนี้ฉันก็กินได้ล้วนเลยสิโอ้โห งั้นฉันขอกินเอานี้เลยแล้วกันนะยำยำยำอุ้ยอร่อย อ่าล่ะหมดแล้วนะจ๊ะเด็กๆ ฉันไม่เคยได้ของขวัญเลยอ่ะ ฉันเสียใจ ฉันไม่ได้ของขวัญ นี่เจ้าหัวข้าปั้นเลิกร้องไห้ได้แล้วน่ะไม่งั้นนี่ต่อยอีกแล้วนะ โหเจ้าหัวข้าวปั้นไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ แต่ฉันอยากได้อ่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะคือว่านะฉันน่ะมีของเยอะแยะนี่เดี๋ยวฉันแบ่งขนมให้กินก็ได้นะ ขอบใจนานๆนะนี่หยุดร้องไห้สักทีได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามากินของดีกว่านะพี่ไอติมด้วยนะมาสโอคุงไม่ต้องร้องไห้นะ ขอบใจนะยำยำยำอู้อร่อยด้วยเลยอ่ะยำยำอู้มีไก่ป๊อปด้วยยำยำ อร่อยงาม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 ยำยำยำอร่อยเหลือเกินเอาล่ะนักเรียนจ้าคนที่ได้ของขวัญแล้วเนี่ยคุณครูมีเซอร์ไพรส์นะจ๊ะก็คือคุณครูจะให้นักเรียนไปเที่ยวนะจ๊ะนั่นก็คือไปเที่ยวที่สนามเด็กเล่นนะที่มันมีประตูกบที่เปิดใหม่นะจ๊ะนักเรียนโอ้ดีใจจังอ่ะได้ไปประตูกบด้วยอ่ะโอ้ฉันอยากเล่นฉันอยากเล่นด้วยอ่ะโอ้ดีใจโอ้โห นักเรียนจะตั้งแถวแล้ว ก็มารวมตัวกันนะจ๊ะ ครับครู เฮ้ยก่อนจะไปนะทุกคนเรามาถ่ายรูปกันก่อนดีกว่านะดูดีรูปสวยใช่ไหมนั่นเดี๋ยวฉันโพสท่าก่อนนะวูอโบ เช โอ้สวยอ่ะ นี่ถ่ายด้วยนี่ถอยหน่อยนะทุกคนชึบเจ้าหัวข้าป้านมาเร็วเข้าเดี๋ยวฉันอยู่ตรงนี้นะนี่โพสท่าเลยเอาล่ะเดี๋ยวฉันโพสท่าด้วยนะจูบไป ว้าวสวยเหลือเกินโอ้โหสุดยอดเอาล่ะตัวแค่ฉันแล้วนะเอาไม่มีใครเลยแล้วเนี่ยเอาใครดีอ่ะ เอองั้นฉันรู้แล้วล่ะนี่คาสมาคุงล่ะคาสมาคุงมาเลยเฮ้ยชิโนสุเกะเอาฉันมาทำไมเนี่ย เอ้ยชิโนสุเกะฉันถ่ายไปแล้วนะหมีคาสมาคุงน่ะจูบหน่อยเฮ้ยชิโนสุเกะมันขยะแขยงอาจุบปูไป โอ้สุดยอดไปเลยเฮ้ยมันสุดยอดตรงไหนนี่ชิโนสุเกะต่อมาถ่ายรวมกันนะทุกคนมาอยู่ข้างหน้าเร็วเร็วเร็วโอเคได้ เลยชูเวฟชูเวฟโอเคถ่ายชวิง ว้าวสวยโอ้โหได้ของขวัญอีกแล้วอ่ะป้าเดี๋ยวเราไปรวมกันเถอะนะคุณครูน่าจะไปก่อนเราแล้วเมื่อเราอยากไปประตูกบอ่ะไปกันเลย let's go เอาล่ะเด็กๆจ้าตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคุณครูจะให้เด็กๆเล่นอะไรได้ตามใจชอบเลยนะจะดูดีมีเด็กน้อยด้วยนะ เน่เน่จะทำอะไรให้ดูล่ะนี่ชวิงโอ้ยเน่เน่จ๋องโอ้โหเต็มหน้าคอยเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะรอป้าตุ๊กตาหิมะดูนะแต่ก่อนจะไปโอ้ยดูหน้าฉันนะโอ้เน่เน่จังอ่ะหน่อยฉันไม่ยอมหรอกนี่ปาใส่ครูต่อเฮ้ยเดี๋ยวนะคาสมาคุง <laughs> โอ้สไลเดอร์เอาวิว โอ้โหสุดยอดแล้วเนี่ยอะไรกองทรายอยู่เนี่ยเฮ้ยมีของเล่นเล่นด้วยนะบรึ้นบรึ้น ว้าวอันนี้มีอะไรอ่ะ X O X ชึบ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 เอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวนะมีอะไรด้วยมันมีว่าเป็นรถให้เด็กด้วยนะเดี๋ยวเอามาลองดูสิโอ้น่ารักค่ะนี่เดี๋ยวป้าไปเลยชุบอุ้ยอย่าทำสิคาสมาคุง เอาล่ะครับต่ออะจุ๊บโอ้ยดูฉัน <laughs> นี่ทุกคนน่ะฉันว่านะมันหนาวเกินไปเราไปเล่นในประตูกบป้าล่ะเฮ้ยเน่เน่ชอบมาเดี๋ยวเราไปประตูกบกันเลยดีกว่านายชอบวันปีใหม่ทั้งที่คุณครูจะให้พวกเราไปเล่นอะไรสนุกสนุกตลอดเลย ว้าสนุกสุดๆเลยวันปีใหม่เนี่ยคุณครูจะพาพวกเราไปเล่นตลอดเลยเอาโจ้โจ้โจ้นี่เลยฉันวาดรูปหัวใจอย่างนี้นี่จังสวยหรือเปล่าเฮ้ยสวยมากเลยเจ้าหัวเข้าบ้านหัวอย่างนี้ใช่ไหมหัวเข้าบ้านดิโอ้โหแต่มันก็สวยดีนะเนี่ย สุดยอดโอ้โห ตลกจังอะเอาล่ะเดี๋ยวฉันร้องเพลงก่อนนะมามามาหมูเด้งหมูเด้งมามาหมูเด้งหมูเด้งอะบิวดิดบิวดิดหมูเด้ง <laughs> ตลกจังโอ้ ง่วงจังเลยอ่ะหมูเด้งนอนสบายเหลือเกินอ่ะดูนี่มีของเล่นด้วยเฮ้ยซูชิเดี๋ยวฉันทำซูชิย่างแล้วกันนะชึบโอ้โหสุดยอดอะลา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 ว้าวของเล่นด้วยโอ้โหเปิดหน้าต่างได้ด้วยไอ้ชึบไอ้ชึบ สุดยอดเดี๋ยวปาบอลเล่นดีกว่านะไอ้เจ้าโบไอ้จีดูไอ้ชื่อไอ้ชาเล่นเป็นเด็กเลยอะโลลาโลลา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 เฮ้ยมีรถด้วยแหวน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 โอ้โห เด็กๆจ้าตอนนี้มันหมดเวลาแล้วนะให้เด็กๆกลับบ้านได้เลยนะจ้าทุกคนโอ้ดีใจจังเลยอ่ะว้าวได้เล่นของเล่นด้วยว้าวสุดยอดสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ วู้ฮู้ว้าว กรอกฟรีเฮ้ยชิโนสุเกะตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะเร็ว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 เออจะกลับบ้านแล้วเหรอหวัดดีค่ะสมาคุงเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วเข้าฉันชอบวันนี้สุดๆเลยน่าว้าสุดยอดวู้ฮู้ อุ้ยวันนี้เนี่ยนะฉันชอบจังเลยเนี่ยอยู่กับโทรุจังเฮ้ยชินโนสุเกะอ่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ